ทำ
ไปขุดกระกันไหมฉันเพิ่งซื้อพลั่วมา10
มาเช
อันเลยอะ
โอ้โหเรา
เอาไหม
ฉันอยาก
แมนยูหรือเปล่าอะ
ฉันไม่รู้อะดิ
ฉันไม่รู้อ่ะ แต่เจอ lawman ก็ดีนะฉันจะได้ไม่เหงาอ่ะ
โอ้อย่ามาเลยอะข้าเนี่ยนะ
หยอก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 
ตอนไปทิมอะนะข้าไม่ชอบสุดๆเลยเราแมนอย่ามาเลยอะ
ใช่เหรอ ให้ตายสิ
ขอค่าทิมแบบฟร
ฉัน
ได้ข่าวว่า
<laughs>
ี
เขาจะรวมกันที่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องไป
แต่ตอนนี้ไม่
แวนฮอร์นไหม
อย่าเพิ่งอะข่าวมันนานแล้วอะ
อ๋อมันนานแล้ว
ๆเอ๊ะทำไมเขาไปรวมกันสตรอเบอรี่นะ
เอา
ไม่รู้สิ
ถึงจริงๆมา
สงสัย lawman น่าจะชอบกินสตรอเบอรี่นะ
ทำอะไรกันอยู่
A few moments later.
ถ้าไม่มี lawman ก็ขุดเลยไหม
ฉันไปดีกว่าไหมดอสันไปม้าวิเวียนดีกว่าไหม
เออเอาได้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 
ฉันว่า ฉันว่าม้า200,000นี่มันน่าจะ ใช่ไหมวิ
ใช่วิ
โอ้
เวียน
เวียนฉันขอ
200,000 เลยเหรอ
โอ้
ขึ้น
อันนั้นก็เกินไปอะเอามา200,000 อะไร
หน่อยนะ ฮึบ เออ
ว่า
หมื่นนี่
เอาเรา200,000มาจากไหนอะ
ใจหมดเลย
โรกเรา200,000มาจากไหนอะ
เอาเหรอ14,000เหรอ
เรา200,000มาจากไหนอะโรก
ฉันน่าจะมโนไปเอง
200,000เป็นม้าที่ค่าประมูลไม่ได้อะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออันนั้นไม่ได้หรอปีแอร์ได้ไป
อ๋อ
ใช่ปีแอร์ได้ไปข้าจะร้องไห้แล้ว
ฉันจำได้ว่าเธอใส่ไป 200,000นะวันนั้นนะปี
<laughs> พีแอร์
ใช่วันนั้นค่าใส่
แอร์มัน 250,000
203,000 203,000ฉัน
สองแสนสาม
เออเออใช่
จำได้
ถูกโอ้อย่าตอกย้ำ
ใช่ เออ
203,000เลยอ่ะวิเวียน
โอ้ โอ
ผ่าน ไปเจอที่ไปสตรอเบอรี่นะที่ซาลุงสตรอเบอรี่นะพวกนาย
ได้เลยโอเคค่ะ
อืมไปไปไป
โอ๊ะ โอ๊ะ ใช่เออใช่เลยอะ
โอเค ฉันว่าใช่อ่ะฉันเห็นแล้วคนหนึ่งฉันเห็นหนึ่งคน
ใช่ใช่ใช่ โอ้มีอะนะ
เป็นไงบ้างพวกนาย
คนเดียว
มี
มีเจ้านี่
คนเดียว
คนนึงแต่เขาดมกลิ่นมาเขาดมกลิ่นมาจากพึ่งปะเขา
คนเดียว
คนเดียวเองเหรอ
วิ่งมาจากทางเนี้ย
คนเดียวเองเหรอ
คนเดียวเองอ่ะ
เราก็วิ่งแล้ว
เอ้ยถ้าคนเดียว
เรา
มันคือเขา
เอ้ยข้ามี
รุมยิงเขาไหมเรารุมยิงเขาไหมอ่ะฮะ
คนมีปืนใครมีปืนไหมอ่ะ
ไม่มี
เดี๋ยวปืน 100 เหรียญ
ฉัน
ใช้
พวก
นับไหมอ่ะ
ไม่ได้
ฉันสู้ไม่ได้นะเว้ยฉันบอกว่าฉันสู้ไม่ได้นะ
อ๋อเหรออ๋อแล้วปืน100เหรียญนับไหมอ่ะ
ฉันได้ นับคนไหนก็สู้ดิฉันช่วยต่อยได้ว่าเรามีเยอะกว่าเราต่อยเลยอ่ะ
เอาสู้ได้ใช่ไหม เอาได้ได้ได้
ใช่ใช่
ได้เลย
เออ
แล้วเอ้ยเดี๋ยวขอยืมหน่อยอันหนึงนะ
คุณ เราจะสู้ใช่หรือเปล่า
นก อยู่ในเกวียนลืม
<laughs> ใช่อะ
ใช่ถ้ามาแค่คนเดียวอะสู้เลยไอ้คนเดียวสองคนอะสู้เลย
อืม
เออคุณแจมีปืนอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวข้าให้ยืมก็ได้นะสองกระบอกอ่ะ
อืม เอ่อ 100 เหรียญ
เอ
เอาไม่เป็นไรฉัน
มาแล้วหรือเปล่า
อ
เกรงใจเอาได้เหรอ
ได้ได้ได้
ฉันมีซองเก็บแค่อันเดียว
แล้วข้ามีสี่นะ
เร็วเร็วเดี๋ยวมีคนจ้องลุม
เร็ว
โอ้โอ้แป๊บ
เร็ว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 
เดี๋ยวลูกค้า
แป๊บนึงลืมบอกมันอยู่ในไม้อีกตัวนึงนะ
เร็ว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 
เลยนะ
มันอยู่ในไม้อีกตัวนึงแป๊บนึงนะ
อ๋อเหรอได้ได้ได้
โอเค <laughs> ไม่เป็นไรฉันรอได้
อย่า
ว้าวปืนสวยจังเลยอะ
มันถือคู่ได้นะเมื่อกี้ที่ให้ไปนะ
เอาถือคู่แต่ว่าฉันมีแค่ซองเดียวนะ
ใช่ เออนั่นแหละลองดูก่อนเห็นหรือเปล่าข้าไม่มีซองอะไรเลยอะ
ได้เหรออ๋อโอเคโอเคได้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  โอ้ได้ได้ได้
ช่วยยิงแค่คนเดียวก็พอเดี๋ยวฉันช่วยลุมต่อยเนี่ย
โอเค
เจ้าหน้าที่แค่คนเดียวเองไปกันไปกันเร็ว
แต่เขาแบบเกาะมาเต็มคาราเบลนี่ไม่เอานะ ไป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 
เออสี่คนนะมันต้องยอมเราอยู่แล้ว
ไม่เป็นไร ปะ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 
ฉันจำได้แล้ว
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้สาม
ตรงไหนอะ ไหนอะ ทำไมฉันไม่เห็นหลุมอ๋ออ๋อเจอละเจอละฉันเห็นละฉันเห็นละ
อ่าได้ไหม ได้ไหม ตรงแรกไม่ได้อะเดี๋ยวฉันไปลอง
ได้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 
ไม่ได้เลยเหรอ เอามาซิม
เอาฉันได้คนเดียวเวน
โอ้โอ้
หมดแล้วอะ
พร้อมยังพร้อมยังอะ
ฉันเอาแล้วนะเอาเลยเอาเลย
ลองกดเลยได้หรือเปล่า
กดแล้วกดแล้ว
โอเค
โอ้ได้
เร็วเลยเอาเลย
ต้อง cover คนหนึ่งอะ
เร็วเข้าเร็วเข้า
แล้วรอเมลมันมาแล้วด้วยเนี่ย
ว่าแต่นายชื่อบาซิมใช่ไหม
โอ้ถูกแล้วนะ
อืมฉันเจมส์ดอสันนะ
โอ้ยยินดีรู้จัก
อืม
เจมส์
เอิมจะเรียกฉันดอสันเฉยๆเอิมก็ได้ทุกคนในเมืองนี้เขาเรียกฉันดอสันหมดแล้ว
ต่อสั้นใช่ไหมได้เลย
<laughs> ใช่ เรียกดอสันก็ได้ทุกคนเรียกฉันดอสันหมดแล้ว
โอ้ย มันมาแล้วถ่วงเวลาไปเลย
ท่าน
มาแล้ว
โอ
ว่าไงท่าน้ว่าไง
ว่าไงสวัสดี
อย่าทำร้ายข้าได้ไหมอ่ะแล้วมอบตัว
เอาได้เลยได้เลย
จริงนะ ข้าจะไม่ส่งจำคุกแต่จะใส่แค่ค่าปรับได้หรือเปล่า
ฉันได้โปรเกตพอดีแต่นี้จะให้ทำยังไงแล้ว
แค่ค่า โอ้
ของไม่ดีเลย
จริงนะ
ของไม่ดีเหมือนกันนะฮะ
อย่าทำร้ายข้านะข้าสู้ไม่ได้อ่ะ
โอ้ บอกเรื่อเลย
ข้าขออนุญาตจับกุมนะ อย่าทำร้ายข้านะ ข้าขออนุญาตจับกุมนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเจ้าหน้าที่เราไม่ยอมเอ้าเดี๋ยวล็อกปืนแล้ว
เดี๋ยวสิ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ง
เดี๋ยวใจเย็นก่อน
เอออย่าเดินหนีฉันน่ะ
คุณเจ้าหน้าที่
ฉันขอทำคดีแต่ฉันจะไม่
ว้าย
อุ้ย
โอ้โอ้
นะอย่าเพิ่งคุยกันก่อน
เอาเหรอจริงเหรอ
ยังไงนะคะ
คุยกันก่อน
อ่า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 แต่พวกเรามีตั้งสี่คนอ่ะ
ให้ ให้ฉันทำคดีแล้วฉันจะปล่อยไปน่ะ
แล้วของล่ะคะ
อ๋อเหรอจริงเหรอ
ให้ไป
อ๋อน่ารักมาก
อ๋อ โอเค
ม
เลย
เยี่ยมเลยโอเคขอบใจ
าทีละคน
เออข้าไม่ได้ทิมน่ะเอาเขาเลยอ่ะ
พอดีเลยเดี๋ยวเราทำตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวฉันพาไปดูจุดที่ห้า
ได้
ใกล้ๆเนี่ยแหละ
ได้เลยได้เลย
ได้เลยได้เลยได้เลย
เราทำคดีต่อไปเลย ฉันไปสนาม
มาคนนี้
โอ้ไม่เคย
มีอะไรบ้างนะในตัว
ตัวฉันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เขาไม่ได้ขูดนะขูดแค่สองคนเอง
ฉันพูดจริงนะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ฉันเห็นเขาพูดน่ะ
เอาจริงเหรอ
ใช
เอิมฉันขุด่
ตาฝาดหรือตาฝาดหรือเปล่า
คือฉันขุดหาไส้เดือนอ่ะฉันจะเอาไปเป็นเหยื่อตกปลาน่ะ
ใช่ใช่
โอ้งั้นฉัน
แต่ว่าฉันไม่เจอไส้เดือนอะ
โอ้มีล็อกพิกมันผิด
ฉัน
อุ้ยอุ้ยอันนั้น
กฎหมายนะฉันยึด
อันนั้นมันเป็นพวง
อันนั้นคือ
กุญแจนะ
จริงๆนั่นแหละคือจริงๆฉันจะขุดหาไส้เดือนแต่ว่าฉันเจอมันอ่ะฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรฉันก็เลยเก็บ
พวง มัน อย่ายึดไปเลย
ความ
มันขึ้นมาน่ะ
นะเจ้าหน้าที่
ความ
นั่นแหละ
โอ้อันนั้นของดี
ความจริงแล้ว ความ
เก็บไว้เถอะ
นะคะคุณเจ้าหน้าที่บอกว่าจะไม่ยึดของไม่ใช่เหรอคะอย่าง
ใช่คุณเจ้า
ใช่
น้อยก็ขอ
หน้าที่
คือ
ใช่
lockpick
อย่ายึดของ
อันนั้น
เอาไว้
ความจริง lockpick นั้นมันเอาไว้เปิดฝาเบียร์น่ะ
เลยอะ อย่ายึดของเลยคุณเจ้าหน้าที่
ฉันไปสนาม
ใช่ใช่ไว้เปิดฝาเบียร์ฝาไวน์ไง
ใช้ฝาเบียร์นะ
ใช่ไง
เออมัน
lockpick กันเนี้ยมันงัด
ฝาเบียร์
มันไม่ใช่
ง่าย
มันเปิดยากน่ะเนี่ยฉันใช้มือเปิดจนแบบมือฉันเป็นแผลไปแล้วเนี่ยให้ตาย
เพชร ไม่ใช่เพชรหรอก อืม ถูกถูกต้องคุณเจ้า
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมโรใช่ไหมนั่นแหละพวกเราก็ดื่มเบียร์บ่อยอะกลับมาแบบ
หน้าที่ ใช่ใช่ไว้เปิดฝาเบียร์
ฉันเคย
ทำงานเหนื่อยๆก็ต้องดื่มเบียร์ใช่ไหมล่ะนั่นแหละใช้เปิดฝา
ไฟ ให้ฟันกัดอะโหตอนนี้ฟัน
โอ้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  เอาเป็นไรไหมอ่ะโทษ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 ทีโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไร
เอ้พวกท่านมาทำอะไรอ่ะ
อ๋อว่าจะมาดูผลผลิต
เอ้าฉันมาดูวิวอ่ะฉันมาดูวิวอ่ะ
มีกำลังเสริมกำลังมาเสริมฉันอีกห้านายน่ะ
เฮ้ยคุณ
อ่ะ
เขาคงไม่ใจดีเหมือนข้านะ
ลอแมน คุณลอแมนคุณลอแมนเห็นบนท้องฟ้านั่นไหมอ่ะดวงดาวบนท้องฟ้ามันสวยงามมากเลยนะพวกเราขึ้นมาดู
มันสวยน่ะ
โอ้ท่านมาดูวิวหรือ
ดาว
มาดูดาวมา
เห็นไหมข้าบอก
มาดูวิว
ดูดาว
แล้วนะว่าพวกข้ามาดูวิวกัน
เฉยๆมาดูวิ
ใช่มาดูดาว
เฉยๆนะ
วใช่ไหม
กัน
ดูดาวตรงนู้นสิดาวสวยงามมากเลยนะดูดิ
ฉันขอเตือนนะรอบนี้ท่านคงไม่รอดนะ
โอ้ว่าแต่คุณรอแมนเออ
เรามาดูดาวเฉยๆดาวแบบสวยดี
คุณเชอริฟเรามาดูวิวด้วยกันไหมคะ
ใช่มาดู
โอ้
ดูวิวด้วยกันน่ะ
อ๋อคุณเชอรี่
ฉันไม่ว่างดูเลย
มัน
ดาวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะ
เออ
โอ้
ให้ตายสิขี่ระวังหน่อยสิให้ตาย
เอ๊ะท่านโกหกข้าหรือเปล่าน่ะ
แต่บนฟ้านี่ดาวสวยดีนะว่าไหมอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกคุณเชอรี่
ถ้าเกิดมีเบียร์เย็นๆสักขวดนึงนะให้ตาย ดีเลยอ่ะ
น่าได้น่าเอาล็อกปิกมาเปิดฝาเบียร์นะ
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นมีล็อกพิกมาดื่มเบียร์ไม่ชื่นใจเลยอ่ะโอ้ยตายสิฉันจะเอาเบียร์มาด้วยอ่ะ
โอ้
สงสัยต้องจับส่งซิติก้าจะได้เข็ดนะพวกท่านเนี่ย
อยู่นะ
เอ้ยให้ตายสิ เหมือนฉันรู้จักคนคนนั้นน่ะ
สวัสดีคน
เหมือนจะเป็นคนรู้จักฉันน่ะ
ข้าก็ขุดไปแล้วตะกี้ แต่เขาวิ่งไปหาคนที่หน้าผาน่ะข้าก็เลยหนี
อ่ะสวัสดี อ๋อ เนี่ยเรามาชมวิวกันใช่ไหมวิวข้างหน้านี่สวยดี
โอ้ทำไมรอแมนคนนี้นี่เขาแบบว่าใจดีจังเลยจะบอกว่าใจดีจะบอกว่าเขาเออ ไม่โหดเลยอะ
ใช่
แต่เราก็ควรเกรงใจเขาหน่อยสักนิด
ใช่ฉันก็เกรงใจเขาอะเขาใจดีเกินอะฉันไม่กล้ายิงเขาเลยอะ
โอ้มาไม่ยิงแล้วก็
แต่นั่นคนรู้จักฉันนี่หว่าใช่หรือเปล่าอะฉันจำม้ากับตัวเขาได้อะ
โอ้
อันนั้นน่าจะท่านไวเปอร์อะท่าน
ใช่ใช่ฉันรู้จักไวเปอร์ฉันรู้จัก
เอาปืน เอาปืนขู่เจ้าหน้าที่ไหม
นั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ห้ามทำงาน
<laughs>
เอ๊เอ๊
ฉันก็มาดูวิวนี่คุณเจ้าหน้าที่
พวกท่านขึ้นมาทำอะไรตรงนี้กันน่ะ
ดูวิวเนี่ยคุณเจ้าหน้าที่เห็นไหมอะวิวบนเขาอะ
ไหนบอกเป็นพลเมืองดีไง
คุณเจ้าหน้าที่เรามาชมวิวเฉยๆอะบนเขานี้วิวมันสวยนะคุณเจ้าหน้าที่
ตรงนี้มันไม่มีอะไรน่าชื่นชมหรอกท่าน
ตรงนี้อะวิวสวยมากเลยอะเห็นไหมอะเรามองเห็นกระทั่งถึงแบล็กวอเตอร์เลยนะ เห็นแบบข้างล่างโน่นเลยอะ
สงสัยต้องจับส่งซิติก้าคนละ20 วัน
เดี๋ยวนะฉันแค่
ดีไหม
ขึ้นมาดูวิวเฉยๆอะเห็นไหมอะวิวสวยมากเลยนะใช่ไหมทุกคน
ดูสวยจังเลย
ถ้าได้เบียร์เย็นๆสักแก้วหนึ่งนะให้ตายสิไม่มีที่
โอ้
ตัวเลย
เปิดเบียร์ซะด้วย
มันเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงอ่ะ พวกท่านไม่ควรมาอยู่ตรงนี้กันรู้หรือเปล่า
เอาเหรอ อ๋อ ให้ตายสิวิวสวยขนาดนี้ เสียดายแย่เลยเอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้ ต่อหน้าต่อตาฉันเลย ท่านทำอะไรเนี่ย
<laughs>
ให้ตายที่ฉันมือมันพลาดอะมือมันพลาดอะ
โอ้ ทำไมท่านทำแบบนี้ทุกคน
ไม่เกี่ยวนะ
ให้ตายที่มือพลาดไป
แก
คุณเจ้าหน้าที่
เลย
ทุกคนว่าไงแบบนี้
คุณเจ้าหน้าที่ผมไม่เกี่ยวนะผมแค่ขึ้นมาดูวิวเฉย
มาซิมแกเป็นคนไม่ดีเหรอ
ฉันจะจับกุมเลยเพราะว่าต่อหน้าต่อตาฉัน
ๆผมแค่ดูวิวเฉยๆอะใช่ไหมวิเวียนเราแค่ขึ้นมาดูวิวอะใช่
ให้ตายที่
โอ้
ไหม
ไม่
ใช่นะ
ฉันแค่เดินมา
รอบนี้แหละฉันจะปรับ20เหรียญ
มาซิม
ให้ตายที่ฉันแค่เออ
ให้ตายสิฉันไม่เกี่ยวนะฉันแค่ขึ้นมาดู
แต่ว่า
วิว
วาง
ขุดหนอนนะ
เฉยๆอะ
อ๋อเขากำลังจะปลูกต้นไม้ค่ะคุณลอแมน
ขุดได้เลย
ปลูก
เห็นหรือ
ใช่
ต้นไม้
ฉัน
เปล่า
ใช่ใช่
โอ้มัน
ต้องการดินก่อน
ควรมี
ปลูกตรงนี้ไม่ได้นะ
ธรรมชาติ ธรรมชาติธรรมชาติอะคุณ
อ๋อเดี๋ยว
คนดิน
เราแมน
มันปลูกไม่ได้จริงเหรอคะ
เนี่ย
คุณดิน
ใช่
คุณเราแมน
อยู่นะ
ตรงนี้ปลูกไม่ได้มันเป็น
ต้นไม้เต็มเลยอะ
มาซิมข้างหลังก็โล่ง
ดิน
เนี่ยคุณเราแมน
นะมันมีวิ่งไปก็ทำอยู่
แห้งแล้งแม่น้ำก็ไม่มีนะ
<laughs> ใช่ เอาไหมอะเดี๋ยวฉันช่วยปลูกอะ
ปลูกได้
อะไรอะ
ดูสิ
นะคะ
เอ้ยมาซิมเขาไปไหนน่ะ
อ๋อนี่คือข้า
โอ้
บาซิม
เขาไปไหนน่ะ
บาซิมหายไปไหนอะ
ใครจับได้ฉันให้100เหรียญ ใครจับได้ฉันให้100 เหรียญน่ะ
อ๋อข้าปลูกต้นไม้อยู่นี่ทำไงอ่ะ
นั่นเนี่ย
<laughs> นี่ต้นไม้
ข้าก็คิด
อย่าให้กำลัง
จริงๆด้วย
ว่ามัน
เสริมฉันมาถึงนะพวกท่านไม่รอดแน่
<laughs> ต้นไม้จริงๆด้วย ต้นไม้จริงๆด้วย ต้นไม้จริงๆด้วยอะ
พาไปดีกว่านะ
ให้แต่ โอเคเอาว่าแต
ปลูกต้นไม้จ่ริงๆข้าก็บอกไอ้นี่ไงต้นไม้จริงๆนะ
ใช่ใช่ต้นไม้จริงๆเนี่ยเรารักธรรมชาติไงรู้ไหมว่าถ้าเกิดเราปลูกต้นไม้ไว้เยอะๆอะ
ไม่ฉันไม่เชื่อท่านแล้วท่านเจมส์
<laughs> เอาว่าแต่สองคนนั้นหายไปไหนแล้วอะ
นั่นดิ
เดี๋ยวฉันจะส่งเขาไปซิกซิก้าให้เข็ดเลย
แต่ข้างบนนี้วิวสวยดีนะเห็นแม่น้ำตรงนู้นด้วยอ่ะ
ไม่ ไม่จริง
ไม่อะ ในเออเธอคิดว่าไงวิเวียนบนนี้วิวสวยนะเอาวิเวียนหายไปแล้ววิเวียน
ตรงถ้าไม่ใช่ตรงนี้ก็ไม่มีที่อื่นแล้วอ่ะ
ใช่ ที่อื่นมันไม่มีแล้วต้องบนเขาเท่านั้นน่ะ
มันเหมือน
โอ้ไม่นะ
บนเขามันสวยใช่ไหม
กับเวลาเราไปปิกนิกไปตั้งแคมป์บนเขานะคะเพื่อให้เราเห็นวิวข้างล่างด้วยเห็นท้องฟ้าด้วยนะ
นั่นแหละเราต้องเห็นวิวเห็นท้องฟ้าเห็นธรรมชาติ แล้วเสียงม้าใครอ่ะ
ต้องอยู่บนเนินสูงๆอะนะ
เอ้าสวัสดีเอ้า
ไกลมากเลยน่ะผมเจอแค่สุภาพบุรุษคนนี้อ่ะเขาหลงทางมาเนี่ย เหมือนเขาจะหนีไปทางพึ่งน่ะคุณเจ้าหน้าที่คนนั้นน่ะ
เอ้า คนไหนอ่ะ
ไอ้คนที่ขุนเมื่อกี้น่ะ
อ๋อ
ไอ้สารเลว
เออ
อ๋อไอชุดขาวนั่นนะนะ
โจรชั่วน่ะ ไอ้ชุดขาวน่ะไอ้พอนโชสีส้มน่ะใช่แล้ว
ไอชุดขาว จริง ให้ตายสิ
ทำไมท่านทำแบบนี้ทุกคน
ไม่เกี่ยวนะ
ให้ตายที่มือพลาดไป
แก
คุณเจ้าหน้าที่
เลย
ทุกคนว่าไงแบบนี้
คุณเจ้าหน้าที่ผมไม่เกี่ยวนะผมแค่ขึ้นมาดูวิวเฉย
มาซิมแกเป็นคนไม่ดีเหรอ
ฉันจะจับกุมเลย
ใช่แล้วใช่แล้ว
ฉันเห็นคนขี่ม้าไปทาง เลี้ยงผึ้ง
ๆโคตรเนียนเลย
เดี๋ยวโอ้
แน่
แต่ก็ไม่รู้ว่าใคร
ใช่
สงสัยฉันต้องเข้าเมืองละ
แต่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรผิด
ใช่
แถวนี้มันมีแต่
ใช่
มีแต่คนดีใช่ไหม
คนเถื่อนอ่ะฉันกลัว
คนดี โว้ใจเย็น
ใช่ใช่
ไม่มีใครกล้าทำ
ก่อนสิ
ใช่ผม
เจ้าหน้าที่หรอก
ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะฉันแค่
โอ้เดี๋ยว
ผมจะ
ขึ้นมาดู
กัน
ช่วยคุณเจ้าหน้าที่
วิวอ่ะ
ฉันจะไม่เชื่อพวกท่านอีกต่อไป
เอง
ฉันพูดจริงนะคุณเจ้าหน้าที่ฉันพูดจริงอ่ะ
แล้ว
มาดูวิวนะเขามาดูวิวนะ
ฉันไม่เคยขุดเลยอ่ะใช่เขามาดูวิวกันน่ะใครเขามาขุดกัน
อ๋อคุณเจมส์เดี๋ยวข้าจะไปแล้วอะนะ
ฮะ เออได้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 เจอกันเจอกัน
ไว้เจอกันค่ะ
เอาเลยเราสั้นเอาเลยเอาเลยสักหลุมนึงเร็ว
เดี๋ยวฉันหาไม่เจอฉันไม่เห็นหลุม
นี่ตรงนี้ที่หนึ่งตรงนี้ตรงนี้
โอ้ได้แล้วนะ
อ๋อตรงนี้เหรอโอเคเอาได้แล้ว
ที่หนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวชิวเลยเขาไม่มาหรอกฉันวะ
ขุดแล้ว ฉันขุดแล้ว
เอาแล้วฉันเอาแล้ว มันจะสั้นข้างฉันซ้ายมือฉัน เห็นไหม แถวหินก้อนใหญ่อะแถวหินก้อนใหญ่
เอาหินก้อนใหญ่ไม่ใช่หรือ
แถวหินก้อนใหญ่จะมีอยู่ ได้ไหมแถวนั้นแหละเออ
ได้ขุดแล้วโอเค
หมดได้ตลอดเลยิ
ให้ตายส
เขาบอกว่าไปที่เมืองอะนะฉันก็ว่าไม่รู้เมืองอะไร
โกหกเราหรือเปล่า
ไม่ไปจริงไปจริงเขาเมื่อกี้มันมาเสริมคนหนึ่งผู้ชาย
ไปจริงใช่ไหม อ๋อโอเค
เมื่อกี้เขามีกันสองคนแล้วก็
ไม่ใช่ว่าแบบเขาไปแป๊บเดียวแล้วเขากลับมาแล้วแบบหลอกพวกเราอะ
ไม่ยังไง ยังไงเขาออกไปสักเขาอยู่เมืองแล้วตอนเนี้ยปล่อยเขาจะมาไงเราก็ทัน
เหรอ แน่ใจนะ
ใช่ เดี๋ยวเสร็จนี่ไปลงที่ซาลูน
ซาลูน <laughs> ได้
ซาลูนนี่แหละ
โอ้โหไอเวรไม่มีใครรอกูเลย อ๋อตกใจนึกว่า lawman เฮ้ยไดนาไมต์เฮ้ย
เราสั้นเป็นไงบ้าง
ฟังฉันนะ
เฮ้ย
โอเค
ไดนาไมต์
โอ้
เห็นไหมก็800เหรียญอยู่นะก็ 800 เหรียญ
ไดนาไมต์ เอา 800 โอ้โห
ถ้าดัง
อยู่
ให้ตายสิฉันนึกว่าจะได้เยอะกว่านั้นน่ะ
ตุ้มเลย
โรก
เออเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวันดีปะ
แหวนทองคำ
เออแหวนนั่นดีแหวนได้ 1,600เลย
แหวน ดีเลย 1,600เหรอ
ฉันได้แค่เออ1,600 เลย
สวย เยี่ยมเดี๋ยวฉันเข้าไปพักในซาลูนก่อนนะ
เยี่ยม เออเออ
ถ้าใกล้ได้ที่ก็บอกฉันก็แล้วกัน
เออเออไปจิบเบียร์เลย โอ้ บาซิมเป็นไงบ้าง
ไอแหวนนะ
โอ้แหวนเหมือนกันเลย
โอ้ยให้ตายเดี๋ยวอะไร
เอ้าใครโดนมา
ฮะ
ให้ตายสิ
เขาน่าจะไม่เป็นอะไรอะนะ
เดี๋ยวฉันของีบแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันมา
เอาเลยเรายังมีเวลาเหลืออยู่
ได้เลย เช่นกัน
นอนไปไปเราสอนไป
เออง่วงอยู่เลยอะอะไรอะโรคมีอะไร
ไปเร็วไปเร็ว ทำงาน
เราง่วงเอาทำงานเอาได้
ทำงานเร็วทำงานกัน
โทษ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 
ไปกันไปกันเตรียมของเตรียม
ฉัน นอนเพลินไปหน่อยอะ โอเค
ปล่อยวาซิมันนอนไป ฉันก็ฉันยังเมาค้างอยู่เลย
อย่าเมาค้าง อยู่ไหน
พื้นขาวอ่ะพื้นขาวพื้นขาวตรงมาซิมใช่ใช่
เพื่อนสาวเนี่ย ง่วงนอน
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
โอเค รีบขุดแล้วฉันจะได้ไปเงียบต่อ
ใกล้ได้เวลาแล้ว ยังดีนะที่แกตื่นไอ้เวรนั่นมันหลับเป็นตายแล้วมั้งนะ
จะไปนอนตรงนี้ได้ไหม ให้ตายสิ
ไอ้บ้าเอ้ย <sighs> ดึกดื่นเราก็ต้องทำงานซะหน่อยอะนะ
อะไรโอ้ยหมอกลงหนาจังเลยอ่ะ
ก็มันช่วยเราในการวิ่งหนีเราแมนอะนะถ้าเราจะหนีอะแต่ฉันเมาเลยสิฉันเหมือนจะ
ดีเลยอ่ะ เอาให้ตาย
ฉันโลกมันกลมไปหมดแล้วตอนนี้
ไหวไหมเนี่ย มันจะเหมือนตอนนั้นไหมอ่ะตอนที่นายเอาธนูยิงลุงแซมอ่ะ
เออก็นั่นนะสินะฉันกินไปขวดเดียวอะตอนนี้ น่าจะไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
เสียงอะไรอ่ะ ฉันได้ยินเสียงอะไรด้วยแหละ
โอ้แกดีไปหรือเปล่า
ฉันไม่รู้อ่ะ
เอ๊ะ
นั่นใครอ่ะบาซิมหรือเปล่า
เขาคงจะมาขุด
ได้ยินหรือเปล่า
เขาคงจะมาขุดกันแหละบาซิมน่ะมั้ง
อ่ะฉันบอกแล้วนะ
เอาสวัสดี
อาจจะเป็นบาซิมน่ะแหละ
ชิบหาย
เจ้าประจำหรือเปล่าเนี่ย
โว้ย
โอ้เจ้าประจำที่ไหนเราเจ้าหน้าที่โอ้ยโหนาเก็ตอีกแล้ว
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ
ยอมดีกว่า
ยกมือขึ้นนะครับ
สวัสดีฮะ ฮะเกิดอะไรขึ้นโอ้
ยกมือขึ้นได้หมด
บอกเพื่อน
โหโว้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 
เฮ้ยยกมือโว้ย
โอ้ยเออยอมเถอะนะ
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวใจเย็นก่อน
เป็นคนดีหรือไง
โอ้โห
หยุดโทษทีอ่ะคือเมื่อกี้ฉันละเมออ่ะคือฉันแค่ละเมอนะคือฉันไม่
เอ้า ยกมือแล้วแต่จะมัดทำไม เออ
มีเจตนาฉันโอ้ยโอ้ย
มัดเชือก
เดี๋ยวไปคุยกันที่สถานี
เอาไป
ฉันไม่มีเจตนาฉันก็แค่ละเมอฉันละเมอ
รู้ไหม
ละเมออะไรโว้ย
เฉยๆนะ ฉันละเมอโอ้ยไม่
ละเมอเหรอละเมอเหรอ
กู
หูดับแล้ว
ฉันแค่ขึ้นมาดูดาวอ่ะฉันเห็นดาวมันสวยดีแล้วฉันก็ละเมอพอฉันละเมอฉันก็มาขุด
เขายิงขู่นะท่าน
ไป
นะคุณละแมนอย่าทำอะไรฉันเลยนะคุณ
พาเขากลับสำนักงาน
อ้าว
ละแมน
ท่านเจมส์อ่ะ
โอ้ย ฉันบอกแล้วฉันก็มาดูวิวแต่ว่ามันดึกแล้วฉันก็เลยง่วงนอนนะฉันก็เลยละเมอฉันก็เลยอาจจะโอ้ไม่ใช่ฉันเหรอให้เตย
ไม่ต้องมาพูดแกดูสำนักงานซะไป
ดูวิวไม่มีจริง
สิ
นายโท
อ่ะ
ไป
ดูสิ
นี่ไป
มันมีแต่
ก็
ไปทาง
หมอกอะนะ
จอ
เห็นดาวข้างบนนั้นไหมอะคุณลอแมน
หมอก
ไป
เห็นดาวข้างบนนั้นไหมอะดาวมันสวยงามมากเลยนะดาวข้างบนนั้น
กลับ
เพราะน่ะ
น่ะคุณลอแมนผมขึ้นมาดูดาวจริงๆนะ คุณลอแมนไม่เห็นเหรอดาวอะดาวบนฟ้าก้อนเมฆแล้วก็ดาวมันสวยมากเลยนะ
โอ้ดูดาวเหรอ แต่มือแกนี่กำลังจ้วกจ้วกจ้วกเอาเลยนะ
ฉันละเมอฉันขอโทษโอ้เบาๆเบาๆเบาๆโอ้ เราเพื่อนฉันนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเราเพื่อนฉันนะ
ไปนอนซะ แกมาแล้ว
เอามาแล้วเหรอ
ใครมีมีดตัดเชือกให้หน่อย
ให้เขาดิ้นเอง
เอาเล่นเองเหรอเออได้ได้ได้
ดิ้นซะ
มีความพยายามพอไหม
ดิ้นโวย
มันดิ้นได้ด้วยเหรอ
ลองดิ้นสิ ดิ้นสิลองดิ้นดู
ก็ฉันบอกให้แกดิ้นไง
ลองดิ้นดู
เออ
พอดีข้ามีแต่ค้อนน่ะ
โอ้ปวดข้อมือชะมัดเลย แต่ฉันขึ้นไปดูดาวจริงๆนะใช่ไหมอะโรกเราขึ้นไปดูดาว
ท่านเจมี่อ่ะ ฉันขออนุญาตทำผิด
นั่นแหละแต่พวกเราก็แค่อำละเมอเฉยๆนะ
เฮ้ยแกน่ะไปข้างนอกสิ
เออข้างนอกเหรอเออได้
ขออนุญาตค้นตัวนะ
อันนี้คือจะปล่อยให้ฉันดูดาวแล้วใช่ไหมอะเนี่ยคุณลอแมนเห็นบนท้องฟ้านั่นไหมอะดวงดาวนั่นสวยดีนะว่าไหมอะ
แกไปคุยกับคนนั้นน่ะ
คนไหนอะ
เขา
ใส่หมวกขาวน่ะ
อ๋อคนนี้เหรอสวัสดี
เที่ยงใช่ค่ะเที่ยง
ชื่ออะไรอะ
เที่ยงคืนค่ะตัดยอดแล้วก็ลง
ฉันเจมส์ดอสัน
แกจำไว้นะโว้ยแกเห็นบนฟ้า
ฮะ
ไม่
ไหม มองบนฟ้าสิ
ฉันเห็น
เห็นอะไร
ก้อนเมฆแล้วก็ดวงดาว
มันไม่มีดาวโว้ยใช่หรือเปล่า
อ๋อเหรอเอาฉันคงดื่มหนักไปหน่อยโทษทีนะ โอ๊ย เบาๆ
ทำไม
จมูกฉันเบี้ยวแล้วเนี่ย
จมูกเหรอ
โอ๊ยเบาๆ
ทำไม
โอ้
โอ้ยอย่าเอาฉันใกล้ม้าเดี๋ยวฉันโดนม้าถีบ
ออกไป เดินมานี่ เดินมานี่เดินมานี่
โอ้โหใจเย็นก่อน
จะพาแกไปดูดาวดูไหมมานี่มานี่มานี่อยากดูดาวอยู่ใกล้ๆเอามานี่
จมูก ไหนอะดาวคุณลอแมน
เอา แกเห็นหรือเปล่าบนฟ้า
ฉันเห็น
มีดาวไหม เห็นไร
ฉันไม่เห็นดาวแล้ว
ก็มันไม่มีตั้งแต่แรกเลยโว้ย
แล้วคุณลอแมนเล็งฉันทำไมคุณลอแมน
จะได้เปล่า
แกเป็นโจร
ทำไม
เอาว่าแต่แมวคุณลอแมนน่ารักดีนะ ขอลูบหัวทีได้ไหมอ่ะแมวน่ารักดีอ่ะ
รูปหัวเหรอ
โอเคฉันไม่รูปก็ได้
อยากรูปไงเออ อืม อยากรูปเหรอ
โอ้ยตายสิคุณลอแมนใจเย็นๆก่อน
หลบไม่ต้องเอาปืนจ่อเขาเขาเป็นแค่เขาเรียกว่าคนดูดาวนะ จะได้เปล่า
โอ้ย แต่ฉันแค่ขึ้นมาดูดาวเฉยๆอะคุณลอแมนจะทำอะไรฉันไม่ได้โอ้ย
ทำไม ทำไมจะทำได้แกไม่ได้
ก็ฉันขึ้นมาดูดาวเฉยๆอะคุณลอแมนไม่เห็นหรอคุณลอแมนอะบนท้องฟ้านี่วิวมันสวยดีถึงมันจะไม่มีดาว
มีดาวไหมตอนนี้ มันมีดาวไหมตอนนี้
ถึงมันจะไม่มีดาวนะคุณลอแมนแต่ว่า โอ้ยเจ็บปาก แต่ว่าบนท้องฟ้านั่นน่ะคุณลอแมนเห็นก้อนเมฆไหมอะก้อนเมฆมันสวยงามมากเลยนะมันเป็นธรรมชาติอะ
ทำไม ไม่ชอบก้อนเมฆโว้ย
โอ้ย เขามาดูดาวปากฉันเบี้ยวหมดแล้วอะ
จะโดน20 เหรียญอีก10 วัน
20 วันเลยเหรอให้ตายสิ
10 วันไอ้โทนี่อย่าลืมใส่ค่าของกลางไปอีก5
แค่ดูดาวเนี่ยนะ
วัน5 เหรียญ
เดี๋ยวสิแค่
ได้
ลืมใส่คราวหลังใส่ด้วย
ดูดาวเองนะ แค่ดูดาวเองนะ
โอ้ก็อยากดูอีกหรือเปล่า
ไม่อยากดูแล้ว
อยากดูดาว
ฉันไม่ดูดาวแล้วฉันดูก้อนเมฆแทนก็ได้ เอ้ยแต่มันมีดาวแล้วนะคุณลอแมน
อยากดูดาวเดินมาหาฉันจะหรือเปล่า
ลองดูสิดาวตรงนั้นน่ะสวยมากเลยนะ
เอาบัตรให้ฉันหน่อย
โน่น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 เอาบัตรเหรอเอาได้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 
โชว์บัตรสิ โชว์บัตร
ได้ได้เดี๋ยวเราแป๊บนึงฉันขอดูบัตรก่อน
ทิ้งดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวใจเอาใจเย็นก่อนนะเอา
ว่าจะไม่กล้าหรือไง
ใจเย็น บัตรอยู่
เวลาแก
โยมา
ไหนวะ
ทำผิดฉันจับ
ให้ฉัน
เวลาฉันทำผิดไม่มีใครจับฉันบวยหรือเปล่า
อันนี้นี่บัตรฉันเจมส์ดอสัน
ของแกไปคุกเดี๋ยวนี้ที่มีแต่เชื้อโรค
เอามีแต่เชื้อโรคเหรอแต่ว่าฉันไม่ค่อยชอบเชื้อโรคนะสิ
ใช่ เชื้อโรคเหม็นๆโอ้ก็ส่งไปเลย
ฉันอยู่กับเชื้อโรคไม่ได้อะพอด
ก็ส่งไปเลียก็ส่งไปเลยส่งไปเลยส่งไปเลย
ร่างกายฉันอ่อนแอ ไม่ ได้โปรดอย่าเลย
ส่งไปเลย ส่งไปเลย
ฉันแค่ขึ้นมาดูก้อนเมฆเองอะ
เออส่งไปเลย
เนี่ยมีดาวแล้วนี่มีดาวแล้วนาย
ส่งไป
เนี่ยคุณเราไปไม่